สวัสดีครับ กระผม นาย Pattarapol SAOWAENG รหัสนิสิต 6510102307 จะมาทำคลิปนำเสนอในรายวิชาผู้นำกับการพัฒนาภาคการเกษตรในหัวข้อ นวัตกรรมการเกษตรที่นิสิตชื่นชอบ โดยนวัตกรรมที่ผมนำมานั้น เรียกว่า โรงเรือนอัจฉริยะ หรือ Smart Greenhouse ครับ ก่อนอื่นเรามาทำความเข้าใจกันก่อนครับว่า Smart Greenhouse คืออะไร โรงเรือนอัจฉริยะหรือว่า Smart Greenhouse คือโรงเรือนสำหรับการเพาะปลูกที่สามารถควบคุมสภาพแวดล้อมได้อย่างอัตโนมัติ โดยการใช้เทคโนโลยี ระบบเซ็นเซอร์ ระบบ IoT และระบบซอฟต์แวร์สำหรับการวิเคราะห์ข้อมูล ซึ่งช่วยควบคุมปัจจัยต่างๆ เช่น อุณหภูมิ ความชื้น การให้น้ำ และแสงสว่างได้อย่างเหมาะสมตามความต้องการของพืช Smart Greenhouse นำมาใช้ในการเกษตรได้อย่างไร นวัตกรรมนี้ถูกนำมาเพื่อแก้ปัญหาที่พบในการเกษตรแบบดั้งเดิม เช่น การเปลี่ยนแปลงสภาพอากาศที่คาดเดาไม่ได้ การใช้น้ำอย่างไม่มีประสิทธิภาพ และความต้องการในด้านแรงงาน การใช้ Smart Greenhouse ทำให้เกษตรกรสามารถปลูกพืชได้ตลอดทั้งปี โดยไม่ต้องกังวลเกี่ยวกับฤดูกาลหรือสภาพอากาศที่แปรปรวน การควบคุมสภาพแวดล้อมได้อย่างละเอียดจะช่วยเพิ่มผลผลิตและลดการใช้ทรัพยากรอย่างมาก แล้ว Smart Greenhouse มีประโยชน์อย่างไรบ้าง ประโยชน์หลักๆของ Smart Greenhouse คือการช่วยเพิ่มผลผลิต การลดต้นทุน การลดการใช้ทรัพยากร เช่น น้ำและพลังงาน นอกจากนี้ยังจะช่วยลดความเสี่ยงจากภัยธรรมชาติและโรคพืชที่เกิดจากการเปลี่ยนแปลงสภาพอากาศ การควบคุมปัจจัยการเจริญเติบโตของพืชได้อย่างแม่นยำ จะทำให้พืชโตเร็วขึ้น มีคุณภาพที่ดีขึ้น และสามารถใช้ประโยชน์จากพื้นที่ในการปลูกได้อย่างเต็มที่ ตัวอย่างของ Smart Greenhouse นะครับ ตัวอย่างหนึ่งของ Smart Greenhouse ที่ประสบความสำเร็จอย่างมากคือ โรงเรือนในประเทศเนเธอร์แลนด์ ซึ่งใช้เทคโนโลยีขั้นสูงในการควบคุมความชื้น อุณหภูมิ และแสงสว่างได้อย่างแม่นยำ ประเทศนี้มีโรงเรือนที่สามารถปลูกผักและผลไม้ได้ตลอดทั้งปี ทำให้กลายเป็นหนึ่งในผู้ส่งออกพืชรายใหญ่ของโลก โดยการใช้พื้นที่เพาะปลูกที่มีจำกัด แต่ได้ผลผลิตที่มีประสิทธิภาพสูงมาก เหตุผลที่ผมเลือก Smart Greenhouse เป็นนวัตกรรมที่สนใจมากที่สุดนะครับ เพราะว่าเป็นนวัตกรรมที่สามารถแก้ปัญหาได้หลายอย่างในภาคการเกษตร ทั้งการจัดการทรัพยากรอย่างคุ้มค่า และการเพิ่มผลผลิตในพื้นที่ที่จำกัด อีกทั้งยังเป็นวิธีที่ยั่งยืนสำหรับการเกษตรในอนาคต ซึ่งสามารถตอบสนองความต้องการของประชากรทั้งโลกที่เพิ่มขึ้นได้อย่างรวดเร็ว ในส่วนของประเทศที่ใช้นวัตกรรม Smart Greenhouse ในอุตสาหกรรมการเกษตร นอกจากประเทศเนเธอร์แลนด์แล้วนะครับ ยังมีประเทศญี่ปุ่นอีก โดยญี่ปุ่นเองนะครับก็เป็นหนึ่งในประเทศตัวอย่างที่ใช้ Smart Greenhouse ในระบบอุตสาหกรรมการเกษตรได้อย่างกว้างขวาง โดยเฉพาะในพื้นที่ที่มีข้อจำกัดด้านทรัพยากรทางธรรมชาติ การควบคุมสภาพแวดล้อมภายในโรงเรือน จะช่วยให้ญี่ปุ่นสามารถปลูกพืชได้ในทุกสภาพภูมิอากาศ และการลดการนำเข้าผลผลิตทางการเกษตรจากประเทศอื่น สรุปนะครับ Smart Greenhouse เป็นนวัตกรรมที่มีศักยภาพสูง ในการพัฒนาอุตสาหกรรมการเกษตรให้มีความยั่งยืนมากขึ้น ช่วยแก้ปัญหาที่เกิดจากการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ และการใช้ทรัพยากรอย่างไม่คุ้มค่า นวัตกรรมนี้นะครับไม่เพียงแต่จะช่วยเพิ่มผลผลิต แต่ยังจะช่วยรักษาสภาพแวดล้อม สิ่งแวดล้อม และทำให้เกษตรก้าวหน้าไปสู่อนาคตได้อย่างยั่งยืนมากขึ้นครับ ซึ่งผมจะสรุปประโยชน์ของ Smart Greenhouse เป็นข้อๆดังนี้นะครับ ข้อ 1 ควบคุมสภาพแวดล้อมได้อย่างแม่นยำ จะสามารถควบคุมสภาพภูมิอากาศ ควบคุมความชื้น แสงสว่าง อุณหภูมิ และความต้องการของพืช 2. เพิ่มผลผลิตตลอดทั้งปี ไม่ต้องพึ่งพาฤดูกาลหรือว่าสภาพอากาศภายนอก ทำให้สามารถปลูกพืชได้ตลอดทั้งปี แม้ว่าช่วงสภาพจะไม่เอื้ออำนวย 3. ลดการใช้ทรัพยากร ระบบอัจฉริยะจะช่วยจัดการการใช้น้ำ ปุ๋ย และพลังงานอย่างมีประสิทธิภาพ เพื่อลดความสูญเปล่าในการใช้ทรัพยากรอย่างไม่คุ้มค่า 4. ลดความเสี่ยงต่อการเกิดภัยธรรมชาติและโรคพืช การควบคุมสภาพแวดล้อมจะช่วยป้องกันปัญหาที่เกิดจากโรคพืช แมลง ภัยธรรมชาติ เช่น ฝนตกหนัก หรือความแห้งแล้งครับ 5. ลดต้นทุนแรงงาน ระบบอัตโนมัติจะช่วยลดการพึ่งพาแรงงานคนในการดูแลจัดการโรงเรือน ทำให้การทำงานมีประสิทธิภาพมากขึ้นครับ 6. เพิ่มคุณภาพของผลผลิต ด้วยการควบคุมที่แม่นยำนะครับ พืชจะเติบโตได้เต็มที่ ส่งผลให้คุณภาพของผลผลิตสูงขึ้นในด้านรสชาติและลักษณะภายนอกครับ ข้อสุดท้ายนะครับ การใช้พื้นที่เพาะปลูกอย่างมีประสิทธิภาพ สามารถปลูกพืชในพื้นที่ที่จำกัดได้มากขึ้น และยังสามารถใช้โรงเรือนแบบแนวตั้งเพื่อเพิ่มพื้นที่การเพาะปลูกได้นะครับ สำหรับการนำเสนอของกระผมก็จบไว้เพียงเท่านี้ ขอบคุณมากครับ